ลมเย็นพัดจนหัวยุ่งไปหมดแล้ว นี่คือลมทะเลครับจากพัทยาตอนนี้อยู่ที่โครงการโคปาคาบาน่าบีชจอมเทียนครับ ซึ่งพามาดูโครงการวันนี้เพราะว่าเป็น high-rise แล้วก็มองเห็นวิวเมืองพัทยาเกือบทั้งเมืองเลยก็ว่าได้ ที่สำคัญมี 5 สระว่ายน้ำอยู่ที่นี่ อ่ะเดี๋ยวตามเป๊กมาวันนี้ครับ วันนี้ก่อนไปสเปคใน Space กันนะครับ ก็บอกก่อนว่าโคปาคาบาน่าเนี่ยมันคือชื่อเมืองแห่งสีสันในประเทศบราซิล ซึ่งเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทธีมเหมือนกัน แล้วก็เป็น high-rise ด้วย ที่จำลองความสนุกสนานของบราซิลครับ ที่มาอยู่ที่พัทยาแห่งนี้ วันนี้นัดเจ้าของโครงการไว้ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ ตามเป๊กมาครับ นี่คือเจ้าของโครงการโคปาคาบาน่าบีชจอมเทียน พี่แคลร์สวัสดีครับพี่แคลร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ได้ยินแบบความกระหึ่มของทางออนไลน์มาแล้วว่า มีโครงการใหม่เกิดขึ้น แล้วก็โดดเด่นมากอยู่ใจกลางพัทยา
เขาแบบ
ที่สุดของทำเลจริง
ใช่
ๆ
ตอนนั้น
ใจกลางพัทยามาก ตรงนี้คืออยู่ตรงไหนครับ
ใช่ระหว่างซอยจอมเทียนซอย8ใช่ไหมฮะกับซอย9 location มันใช่
อืม
ก็พี่อยากทำ landmark ให้แบบมันเป็น landmark ของจอมเทียนพี่มองว่าจะทำยังไงให้จะให้ได้แบบคอนโดที่แค่หิ้วกระเป๋ามาก็อยู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ทำเลเราได้แล้วทำเลที่ดีแล้วหลังจากนั้นผมว่าคอนเซปต์เริ่มต้นยังไง
ใช่
ในรูปแบบไหนดี
คือเรื่องของรูปแบบของการตกแต่งอะแต่งในแนวแบบคลาสสิกเพราะถ้าเกิดคลาสสิกนี่20
อือฮึ
ปีก็ยังสวย
อือฮึ
มีสระว่ายน้ำเยอะมากเลย5 แห่ง
อืม เออใช่ทำไมสระว่ายน้ำถึงต้องมีถึง5จุดพี่
จำนวนห้องมันเยอะเพราะฉะนั้นแล้ววิวเนี่ยมันคนละมุม character ของอย่างเงี้ย beach club เงี้ยก็คือมีปาร์ตี้ที่นี่ได้
อือฮึ
สำหรับชั้น ground floor แต่ถ้าเกิดว่าชั้น30เนี่ยสมมติว่าใครอยากจะไปซาวน่าหรือใครอยากจะแบบว่ายน้ำในร่ม
อืม อืม
อันนี้คืออารมณ์นั้น
อืม
30แล้วพอชั้น40เนี่ยสระว่ายน้ำที่แบบเห็นวิวด้านพัทยาฝั่งโน้นตรงโค้งพัทยาเลยคือมันได้คนละวิวเมืองพัทยา
ชั้น 40มองมุมพัทยาแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็น Sunset View
ถ้าเกิดสมมติจุดพลุ
อ่า
พัทยานี่คือจุดนี้ส่วนชั้น59อย่างเงี้ยนี่คือแบบใหญ่มากเห็นได้ทุกมุมเลยทั้งพัทยาสัตหีบแล้วก็เกาะล้านได้หมดใครอยากว่ายแบบสะใจต้องชั้น59ใช่
ก็ อีก2สระอยู่ด้านล่างชั้น1
นี่ทางด้านหน้านี้คือมี beach club สำหรับปาร์ตี้
อืม
คนเข้า move in เพิ่มขึ้นเราก็จะมีจัดปาร์ตี้หรือว่าสำหรับผู้ที่อาศัยที่นี่สามารถไปทริปเรือยอชต์ฟรีกับเราได้ด้วย
ครับ ฮะ
นี่คือ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งความพิเศษคุณผู้ชม ถ้าใครมาซื้อคอนโดที่นี่ คือคุณจะได้ขึ้นเรือครับตามรันของโคปาคาบาน่า
ใช่
ยอชเลย
ใช่ใช่
ก็คือนั่งไปเกาะล้านแล้วก็คือคิดดูถ้าขึ้นเรือแบบคาตามารันเนี้ยครั้งหนึ่งผมว่าก็น่าจะเป็นแบบเป็นแสนสองแสนนะ
ใช่
ก็คือได้เลยได้หนึ่งทริปเลย บรรยากาศของทริปมันเป็นยังไงบ้างมี routing ยังไงบ้าง
มันทริป แล้วเรามี ส่วนมากเราจะพาไปที่เกาะคามไปดำน้ำหรือว่าจะแบบ
ก็มันมี
เจ็ตสกี
paddle board
paddle board หรือ
หรือ paddle board หรือคายัก
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ตอนเย็นก็มาถ่ายรูปตรง sunset ตรงหน้าทางหน้าโคปาคาบาน่าจากมองมาจากด้านทะเลถูกไหมคะ
โอ้โหแล้วบรรยากาศแบบพระอาทิตย์ตก
อาทิตย์ตกสวยมาก
แล้วก็แทนที่เราจะมองวิวจากบนโคปาคาบาน่าแต่สุดท้ายเรามองวิวโคปาคาบาน่าเอง
ใช่ มองย้อนกลับมาใช่แต่ชั้น 6 เรามีนั้นนะ multi-sport ก็คือว่าสามารถจะเล่นบาสเกตบอลเล่นเทนนิสได้ ด้านหน้านี้จะมีร้านอาหารสำหรับเสิร์ฟเฉพาะในนี้ที่อยู่อาศัยที่นี่แล้วก็สั่งอาหารได้ แล้วก็มีน้ำตก
มีน้ำตกด้วย
น้ำตกใหญ่มากไปดูด้านหน้าเลยนะน้ำตกใหญ่มากแล้วอันนี้ลูกค้าสามารถจะวิ่งรอบนั้นได้เลยนี่คือเรามีพื้นที่เยอะเพราะว่าพื้นที่เรามี9
ฮะ
ไร่ครึ่ง
คุณแค่มาใช้ส่วนกลางก็คุ้มแล้วอะ
ใช่
แล้วห้องเห็นทะเลทุกห้องไม่ว่าห้องไหนผมว่าก็ชิลซื้อลงทุนก็ได้เหมาะเป็น
ค่ะ
asset ก็ได้เหมือนกัน
ใครปล่อยเช่าได้เรามีบริการแบบดูแลเรื่องปล่อยเช่าให้ราคาคนไทยเท่านั้นนะต่างชาติหมดแล้วแล้วห้องใหญ่ๆที่เรามีอ่ะ10 กว่าล้านหมดแล้วเหลือห้องที่แบบว่า3.7 ล้านคือเรายังไม่เคยทำโฆษณาเลยนะจริงๆแล้วตั้งแต่เปิดโปรเจกต์มา
มาบอกให้ทุกคนได้รู้ก่อนว่าเฮ้ยดูจาก
ใช่
Spec Space แหละคิดว่ามันเป็นการที่อยู่ที่ใช่ไหมแล้วคุณก็เลือกที่มาที่ชอบเองทุกอย่างคือพร้อมความ
ใช่
luxury แล้วก็มากับธีมโคปาคาบาน่าด้วยที่เป็นรีสอร์ทธีมมาอยู่นี้เลยก็จะมีความทองแบบแกสปี้มีความ chandelier เข้ามามีความหรูหราเข้ามาที่สำคัญคือวิวสวยทุกห้องแล้วก็อยู่สบายแน่นอนทำไมถึงต้องชื่อโคปาคาบาน่า
ก็คือโคปาคาบาน่านี่เป็นชื่อชายหาดยาวที่สุดในบราซิล แล้วเป็นหาดชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกชายหาดจอมเทียนเนี่ยมันก็ยาวมากแล้วเขาถมยิ่งตั้งแต่ตอนนี้เขามาถมทะเลแล้วสวยมาก
ครับผม
ถ้า search เข้าไปเนี่ยแล้วก็เพลงก็ดังนะ โคปาคาบาน่าเนี่ยจะเคยฟังไหมเคยฟังไหม
เพลงนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่รุ่นผมไม่น่าจะเคยฟังครับพี่แคร์ ที่ตรงนี้คือสุดหูสุดตาสูงสุดที่ชั้น 59 ของโครงการโคปาคาบาน่าครับเห็นวิวเกือบ 360 องศาเป็นพาโนรามาวิวมากๆก็จะเห็นเกือบทั้งเมืองพัทยาแล้วก็เห็นหาดที่มันยาวมากของเมืองพัทยาแช่ Infinity Edge Pool นี้มองเห็นวิวรอบๆไปด้วยไม่รู้จะหาความสุขแบบนี้ได้ยังไงแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่คืออีกหนึ่งผู้บริหารนะครับพี่เตะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิวเมืองพัทยาใหญ่โตอลังการขนาดนี้มาอยู่ในสายตาเราแล้วแต่ว่าขนาดของโคปาคาบาน่าล่ะเป็นไงใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันใหญ่มาก
ค่ะ เนื้อที่อยู่ที่ 9 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวาค่ะ 1,644 ยูนิต ก็มีไซส์ 80 ตารางเมตรนะคะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ
ครับ
แล้วก็ 72 ตารางเมตร 2 ห้องนอน จะมี 35 ตารางเมตร ประมาณ 5 ล้าน แล้วก็ 1 ห้องนอน 29 ตารางเมตร อยู่ที่ 3.75 ล้านค่ะ ราคา
3.75 ล้าน
ใช่ค่ะ
คอนโดใจกลางพัทยา
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นวิวทะเล
ทุกห้องค่ะ
โอ้โห นี่คือราคาคุ้มค่ามาก แล้วส่วนกลางใช้ได้เหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ
fully furnished อีก
ใช่ค่ะ
ถ้าผ่าน Spec Space มาได้ลดสักนิดนึงไหมครับ
โอเค ถ้าเกิดว่ารายการของคุณเราลดให้ 3 เซนเลยค่ะ
ใครที่มาผมว่าก็ต้องมาด้วยตัวเองแล้วก็มาอัปเดตกันหน่อยว่าวิวจริง ๆ ที่แท้จริงที่ผมเห็นกับตาเนี่ยมันเป็นยังไง ฉะนั้นก็มาสเปคใน space ตรงนี้ในโครงการโคปาคาบาน่าเองนะครับ ถึงเวลาที่พี่เต๊ะจะพาชมห้องแต่ละห้องแล้วครับ ว่าแต่ละไซส์เป็นยังไงบ้างตอนนี้เราอยู่ที่ห้องที่ใหญ่ที่สุด
ไซส์ 80 ตารางเมตรค่ะ ก็คือเราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบเลยนะคะ ก็คือตามแบบนี้เลยนะคะ
จานชามช้อนส้อม
ให้ค่ะ โลโก้โคปาคาบาน่าด้วยนะคะ
คือโลโก้โคปาคาบาน่าเนี่ยก็คือพระอาทิตย์กับทะเลเมืองแห่งสีสัน เป็นธีมรีสอร์ทแบบโคปาคาบาน่าด้วยนะก็จะมี chandelier มีความแบบทองทองสนุกสนานอยู่ในธีมนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ในไซส์ 80 ตารางเมตร เราให้แบบนี้เลย เห็นวิวทะเลทุกห้องค่ะ
ลากกระเป๋ามาก็เข้าอยู่ได้เลย เตียงพร้อมทุกอย่างนี่ก็เป็นโคมไฟที่ออกมาเป็นเหมือนแบบย้อนไปให้มีความคลาสสิกวินเทจหน่อย ย้อนไปในยุค 30 40 แบบแกสบี้ด้วยเนี่ยให้เห็นเป็นแบบวอลเปเปอร์สีทอง ให้มันอ่อนนุ่มละมุนขึ้นหน่อยด้วยลายของใบไม้ นอนไปดูทีวีไปเห็นวิวที่มีหาดที่ยาวของพัทยาไป และนั่นคือวิวเกาะล้าน
ใช่ค่ะ แต่ที่พิเศษตามเราไปดูเลยค่ะคุณเป๊ก
ไปครับผม
เชิญค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าห้องนี้เป็นห้องไฮไลท์ก็ว่าได้ เป็นเหมือนห้องพูลวิลล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีเหมือนสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ในห้องด้วย เรียกได้ว่าห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องปาร์ตี้สำหรับเพื่อนๆก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เรามีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด2คูณ8เมตร มีพื้นที่สำหรับปาร์ตี้ด้วย
บอกแล้วว่าอันนี้แม้จะเป็นหนึ่งห้องนอน แต่เราได้สระว่ายน้ำที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีห้องนั่งเล่น
ใช่
รวมถึงวิวที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่ามีพื้นที่ขนาดถึง 2 ชั้นด้วยกัน ซึ่งเป็น high ceiling แล้วก็ทำให้เห็นวิวทะเลแล้วก็หาดของพัทยาแบบเต็มตาครับ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่
ห้องนี้อยู่ที่ประมาณ 13 ล้านเองค่ะ
คุ้ม
ถ้าใครสนใจต้องรีบตัดสินใจค่ะ เพราะว่าเราเหลือไม่เยอะแล้ว
และยังมีไซส์ห้องอื่นอีก อันนี้พามาแบบ grand ๆก่อน แต่ถ้าราคาที่คุณสามารถจับต้องได้เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
โอเคค่ะ
โอ้โห และห้องนี้
ใช่ค่ะ
คุ้มค่ายังไงบ้างพี่เต๊ะ
เป็นไซส์1ห้องนอนนะคะ ขนาด 29 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นที่ 3.7 ล้านค่ะ
ดูสิครับว่าคุ้มค่าไหม
ก็คือให้แบบนี้เลยค่ะ ตามที่เห็นนี่เลย
ทีวี ตู้เย็น โซฟา โต๊ะ เตียง ตู้ซักผ้าไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับเท่าไหร่นะ
3.7 ล้านค่ะ
<laughs> เป็นห้องที่คุ้มค่าจริงๆครับ ขนาด 29 ตารางเมตร ซึ่งผมว่าแบ่งฟังก์ชันดีเลย คือแบ่งห้องนอนไปกำลังพอดี แล้วก็แยกออกมาเนี่ยเป็นห้องที่นั่งเล่นดูทีวีได้ จะกินข้าวก็ถือว่าเป็น pantry เล็ก ๆ ที่เราจะทำครัวกินข้าวกันได้ตอนเช้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีห้องน้ำแค่นี้ผมถือว่าลงตัวแหละ ใครอยากจะได้ห้องที่ไว้ ตากอากาศและไม่ได้ไกลเมืองกรุงเทพผมว่าอันนี้น่าสนใจมากพักผ่อนให้เต็มที่เลยลากกระเป๋าพร้อมอยู่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นไม่มีอะไรที่มันคุ้มค่ากว่านี้แล้วถ้าดูจากรายการวันนี้นะครับให้ลด 3% เลยนะแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครเนี่ยจองแล้วก็ได้ครอบครองเป็นเจ้าของห้องที่โครงการโคปาคาบาน่าแห่งนี้จะได้ไปล่องเรือคาตามารานกับโคปาคาบาน่ายอชทริปด้วยวันนี้เป๊กก็เลยขออนุญาตครับไปทดลองให้ก่อนแล้วกันตามมา